สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาเจอกับเจนอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้นะคะอาจจะสถานที่แปลกหูแปลกตาไปนิดนึงค่ะ เพราะวันนี้นะคะเจนอยู่ที่ร้าน Just Buy Shop ค่ะ เป็นร้านที่ขายทุกอย่างที่เพื่อนๆเห็นทางนี้นะคะ มีทุกๆอย่างเลยตั้งแต่เครื่องสำอางของตกแต่งในบ้านนะคะกางเกงในเสื้อผ้าอะไรก็มีเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เจนเลยจะชวนเพื่อนๆมาช้อปปิ้งค่ะ และร้าน Just Buy นะคะ ตอนนี้เปิดทุกที่ในสาขาของโรบินสันแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเจนก็มาสาขาใกล้บ้านค่ะ ก็คือโรบินสันพระราม9นั่นเองค่ะ งั้นเราไม่รีรอไปช้อปปิ้งกันเลยดีกว่า ดูดีกว่าว่าของที่ราคา 60 บาทเนี่ยมีอะไรให้ช้อปปิ้งบ้างค่ะ ไปดูกัน
ตกแต่งร้านเรียบร้อยก็ปีช่วงนี้มันคือช่วงปีนั้นนะคะเดือนนั้นของปีนะคะแล้วก็แบบมีความเป็นคริสต์มาสด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะเฮ้ยของตกแต่งทำขนมนะคะคัพเค้กอะไรอย่างเงี้ยก็มีของก็มีแม่ครัวแม่บ้านนะคะเราก็สามารถซื้อพวกตะหลิวได้นะคะเป็น59 60บาทเท่านั้นถูกมากไม่ต้องล้างใช้แล้วทิ้งได้
ตอนนี้นะคะเจนก็อยู่ในร้าน Beauty Zone ของ Just Buy แล้วค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะอยู่location แบบว่าเป็นตรงที่เขาขายเครื่องสำอางส่วนใหญ่ในห้างโรบินสันอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็จะอยู่ข้างหลังนะคะ ก็คือเป็นโซน Beauty เลยทุกอย่าง 60 บาท มาดูกันเริ่มต้น 60 บาทเท่านั้น
ดูอันนี้นี่แบบพีคมากลิปสติกนะคะเยอะมากไม่มีของน่าซื้อหยิบดีกว่าหยิบตะกร้าหยิบตะกร้านี่เลยนะคะลิปสติกต้องเอา เฮ้ยมีเล็บด้วยอ่ะลิปสติกเล็บ เฮ้ยมีแปรงแต่งหน้าด้วยเฮ้ยเครื่องสำอางแบบเยอะมากแล้วแบบของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยดูดีนะคะกราฟิกขนตาก็มีก็หลายยี่ห้อแหละ เฮ้ยนี่ก็แบบของดูดีไหนดูซิดูซิดูซิ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เจนก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โหช้อปปิ้งแบบว่าเหนื่อยมาก เพราะว่ามันมีหลายชั้นนะคะ Just Buy นี่มีเยอะมาก มีชั้นแบบว่าขายที่เป็นแบบพวกอุปกรณ์แบบว่าทั่วไป แล้วก็มีพวกชั้นเครื่องสำอาง คือชั้นเครื่องสำอางอะพูดเลยนะว่าแบบ epic มาก คือแบบว่ายิ่งใหญ่ของเยอะมากจริงๆ ดูถุงซะก่อน นี่นะคะก็คือถุง Just Buy ทั้งหมดที่เจนซื้อมานั่นเองคือแบบ เยอะมากของที่บ้านไม่พอหรอ คือทำไมต้องซื้อเยอะขนาดนี้ คือมัน 60 บาทด้วยไง มันถูกมาก ก็เลยแบบ อดใจไม่ได้นะคะ คือเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ ก็เลยจะมาเหยเพื่อนๆดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ เจนจะมี giveaway ด้วย เพราะฉะนั้นดูให้จบคลิปนะคะ มาเรามาเริ่มแบบหยิบขึ้นมาเจออะไรก็พูดเลยนะ เพราะว่ามันเยอะมาก สิ่งแรกนะคะที่แบบว่าไม่ลองซื้อไม่ได้แล้วก็คือที่ดัดขนตานั่นเอง คือที่ดัดขนตาดีๆที่มันหายากมาก แต่อันนี้นะคะมันเป็นโลโก้แบบว่า Japanese อะแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเจนก็เลยอยากรู้ว่า เฮ้ย มันจะดีหรือเปล่า แล้วแบบที่จับแบบนี้คือดีมาก เฮ้ย เข้ารูปตาพอดีเป๊ะมาก เฮ้ย มันดีนะ blush แบบครีมนั่นเอง คือมันเป็นแบบดูดีมีราคา คุณคะ ตอนหยิบมาไม่รู้นะว่ามันจะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ แต่แบบว่ามันเป็นลิปสติกแบบตลับแบบนี้คือแบบดีงามยิ่งใหญ่นะ เนี่ยนะคะเราก็สามารถจุ่มสีตรงนี้ได้แล้วเราก็มาผสมสีตรงนี้นะคะ แล้วก็มีกระจกให้เราด้วยเฮ้ยมีที่จุ่มสีนะคะ อุ้ยพู่กัน คือต้องบอกเลยนะว่า Sivanna Color นี่เป็นยี่ห้อที่ดังมากนะ และมันมีหลายอย่างไงอันนี้เจนก็ซื้อมาเหมือนกันนะคะ ก็คือ Eyeliner Shimmer A Smooth Pen Waterproof นะคะ ก็เป็น waterproof นั่นเองก็ซื้อมาหลายแท่งเลยนะคะ ซื้อมาเป็นสีนี่เลย สีดำ สีน้ำตาลอ่อน น้ำตาลเข้ม สี silver อะไรอย่างงี้นะ เป็นแบบ marble ดูมีราคา เป็น liquid eyeliner นะคะ สี glitter shimmer เหมาะมากสำหรับการปัดหัวตาเป็นแบบสายเกาหลีอะไรเงี้ย มีสี rose gold แล้วก็สีขาวค่ะ คือสีแบบเนี้ยเหมาะมากกับการทำแบบหัวตา อีกยี่ห้อหนึ่งว้าย แตกปะเนี่ยอื้อ Crayon Touch Me Eyeshadow Palette Kawaii นะคะ เป็นสายญี่ปุ่นนะ เป็น eyeshadow ญี่ปุ่น และก็เป็นหลุมนะคะ 3 สี ซึ่งแบบว่าแต่งง่ายๆนะคะ แต่งได้ everyday เป็นสีโทน natural นะ eyebrow powder นั่นเอง คือดูดีอะไม่น่าเชื่อว่านี่ 60 บาทนะคะ ที่ปัดคิ้วนะคะ เป็นแบบ powder มีสีน้ำตาลด้านนะคะ เป็นน้ำตาลด้านเข้มและน้ำตาลด้านอ่อน ที่เขียนคิ้วแบบดินสอนะคะ ก็ซื้อมาคู่กันจะมาลองดูว่า เฮ้ย work หรือไม่ work นะคะ ลองซื้อมาเหมือนกันนะคะ powder foundation นะคะ อันนี้เป็นของยี่ห้อเดียวกัน คืออันนี้น่าสนใจมากเลยก็คือ concealer นั่นเอง แต่เป็น concealer แบบดินสอนะคะ นี่นะคะ แปรงแต่งหน้านั่นเอง เฮ้ย มันมีแปรงแต่งหน้าขายอะอันละ 60 บาทเองอะถูกมาก ถูกมาก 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 แล้วแบบเจนได้แกะมาจับมาลองดูแล้วนะแล้วรู้สึกว่ามันนุ่มดีอะก็เลยคิดว่าเฮ้ย เอามาลองหน่อยดีกว่านะจ๊ะ เนี่ยมันดูดีนะ ไม่น่าเชื่อว่า 60 บาท แล้วแบบขนแปรงนุ่มมากแปรงซอบอายแชโดว์2อันเลย 2 อันนี้ 60 บาทนะ ไม่ใช่ว่าอันละ 60 นะจ๊ะ 2 อันนี้ 60 บาท ก็คืออันละ 30 บาทเองอะถูกมาก Liquid Foundation เอง คือเราซื้อแบบพวกผลิตภัณฑ์แบบว่าหลากหลายแล้ว เราก็ต้องมี base ที่ดีก็คือ Foundation นะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง ก็เลยซื้อมาเหมือนกันนะคะ 2 สีเลย เบอร์ 01 และ 02 นะคะ เพราะว่าเจนไม่รู้ว่า ตัวเองสีอะไร แล้วไม่ต้องคิดมากนะ ถ้าเกิดซื้อมาสีผิดพลาดก็ไม่เป็นไรกลับไปซื้อใหม่ได้เพราะมัน 60 บาทเท่านั้นเองอะชิ้นนี้เลยนี่คือน่าสนใจมากเลยนะ นี่ก็คือ Concealer Stick and Foundation by Sasa นะคะ ก็คือเป็นกล่องหน้าตาแบบนี้ จะมาลองดูว่าข้างในเป็นยังไงนะจ๊ะ จะเป็นแบบว่าข้างหนึ่งอ่ะเป็น Foundation และอีกข้างหนึ่งจะเป็น Concealer นะคะ Foundation ก็จะเป็น Foundation Stick แบบนี้ เมื่อมองใกล้ๆนะคะ ก็จะเห็นว่าตรงกลางของเขาเนี่ยจะมีขาวๆใช่ไหม ซึ่งอันนั้นเนี่ยก็คือเป็น moisturizer ไง คือมันจะมี moisturizer อยู่ตรงกลางแล้วข้างขอบขอบขอบนอกรอบนอกเนี่ยก็จะเป็น foundation นะคะ ก็จะเป็น foundation เนื้อที่ไม่ได้หนาจนเกินไป ไม่ได้แบบว่าเกลี่ยยากอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ราคาที่สำคัญถูกมากด้วย นี่นะคะก็เป็น foundation stick แบบนี้เลย สีก็พอดีกับสีผิวเจนเลยนะ เป็นหัวแบบนี้นะ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นคอนซีลเลอร์นั่นเองนะคะ ก็สามารถแบบปกปิดเพิ่มเจนก็ซื้อมาหลายสีเลย สีแบบนี่นะคะ เป็น mint mint นะ ซึ่งแบบตอนนี้มันกำลังจะแบบเข้าสู่หน้าหนาวก็เลยจะแบบฟ้า mint mint นิดนึง จะแบบเป็น frozen นะ แล้วก็มีสีนูดธรรมชาติ แล้วก็เป็นสีส้มค่ะ ก็เลยซื้อมา 3 สี Crayon Touch Me เหมือนอันที่เมื่อกี้เราเป็นสีทาตาใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกัน สีคล้ายๆกันที่ซื้อมานะ ช่วงนี้กำลังแบบอยู่ในช่วงของพาสเทลไงกำลังแบบอินกับสีพาสเทลก็เลยแบบซื้อมานะคะ มีม่วง มีชมพู แล้วก็มีนูด มีแบบว่า shimmer on top นิดนึงนะคะ Ashley Premium Cosmetic นะคะ Lip and Cheek คือสามารถเป็นแบบ multitask ได้ สามารถปัดแก้มก็ได้ ทาปากก็ได้ คือแบบว่า many in one อะ แบบว่ายิ่งใหญ่นะ เฮ้ย แบบดูนี่ซะก่อน แบบว่า packaging รู้สึกดีนะ จับแล้วมันเป็นแบบเป็นผิวด้านอะไม่น่าเชื่อเลยว่านี่ 60 บาทอะก็เป็นเหมือนทาเล็บใช่ไหม แต่ว่าสามารถแต้มที่ปาก แต้มที่แก้ม แต้มที่ตาได้ เป็นแบบว่า multitask product นะคะ สามารถทำได้ทุกอย่าง ทั้งหมดที่เจนซื้อมาในครั้งนี้นะคะ เยอะมาก เก็บใส่ถุงแป๊บ เยอะจริงๆอะ เก็บไงก็ไม่หมด คือเจนจะบอกว่า Just Buy เนี่ยเป็นที่ที่น่าสนใจมากสำหรับใครที่ต้องการซื้อเครื่องสำอางที่มีครบทุกอย่าง คือสมมติว่าเวลาเราไปต่างจังหวัดหรือว่าไปต่างประเทศหรือว่าไปไหนเนี่ย แล้วเราแบบว่าต้องการของที่แบบว่าพวกขวดแบบว่าอะไรนะ ขวดที่ต้องขึ้นเครื่องบินอะแบบขวดแยกพวกกระปุกเครื่องสำอางอะไรเงี้ยไม่อยากถือกระปุกใหญ่ไปที่นี่ก็มีขายคือเหมาะมากเลยอะและที่สำคัญคือเหมือนมันมีเครื่องสำอางแบบเยอะมากอะเหมาะสำหรับคนไหนที่กำลังจะเดินทางหรือว่าต้องการซื้อเครื่องสำอางที่แบบว่างบน้อยอะไรเงี้ยหรือว่าสำหรับคนที่ลืมเครื่องสำอางสมมติว่าเจนไปบ้านเพื่อนอย่างเงี้ยไปค้างบ้านเพื่อนแล้วก็เฮ้ยพรุ่งนี้ต้องแต่งหน้าแต่ลืมเอาเครื่องสำอางไปอย่างเงี้ยก็สามารถไปแวะที่โรบินสันที่ไหนก็ได้ใกล้บ้านเพื่อนไปหยิบทุกอย่างมาแล้วก็แต่งได้เลยเพราะว่าราคามันถูกมากคือแบบเริ่มต้นที่60 บาทเท่านั้นเองอะคือโลกมันสะดวกขนาดนี้แล้วแล้วที่สำคัญคือแบบย้ำอะถูกจริงๆแล้วคุณภาพดีนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจอยากจะช้อปปิ้งร้าน Just Buy นะคะ ตอนนี้เขาก็เปิดแล้วนะคะ ทุกสาขาในโรบินสันค่ะ หรือเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูสินค้าได้ใน Facebook Just Buy 60 บาท Shop ค่ะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ ไปลองช้อปปิ้งดูนะคะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่คิดจะไปช้อปปิ้งไม่เป็นไร เพราะว่าเจนจะแจกให้เพื่อนๆนั่นเองนะคะ ทั้งหมดนี้เลย นี่เลยนะคะ เราจะเป็นแซนตี้แสนดีแจกของเจนจะแจกให้กับเพื่อนๆนะคะ 5 ชิ้นเลยทั้งหมดนี้เจนจะแบ่งให้เป็นแบบว่าเป็นชุดไงแบบว่าอายแชโดว์ปัดแก้ม 1 อัน ลิปสติก 1 อัน แล้วก็แบบน้ำยาทาเล็บ 1 อันนะคะ 1 2 3 4 5 อะไรเงี้ย 5 อันต่อ 1 ชุดนะคะ แจกให้เพื่อนๆเลย 5 รางวัลนะคะวันนี้นะคะเราจะมาเป็นแซนตี้คนเดียวนะคะ เป็นแซนตี้ผู้แสนดีแจกของขวัญแต่วันนี้เรามาจะแบบมาแจกคนเดียวเนาะไม่ว่ากันนะวันนี้เพื่อนๆไม่มาอ่ะ มาดูกันดีกว่าว่ากติกาจะมีอะไรบ้างกติกาครั้งนี้นะ ก็ง่ายแสนง่ายเลยเหมือนทุกๆ ครั้งนะคะ ก็คือให้เพื่อนๆนะคะ follow Instagram ของเจน 2 ก็คือกด like Facebook Fanpage ของเจนค่ะ ข้อที่ 3 นะคะก็คือ subscribe YouTube Channel ช่องนี้เลยค่ะ และข้อที่ 4 นะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ แชร์คลิปนี้จาก wall Facebook ของเจนนะคะ ขอย้ำนะคะแชร์จาก Facebook ของเจนนะ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยเอาคลิปนี้ก๊อปไป paste เองใน wall ตัวเองเนี่ยเจนจะหาไม่เจอนะ เพราะว่ามันไม่รู้มันอยู่ไหนไงหาใครไม่เจอ เพราะฉะนั้นก็ต้องแชร์จาก Facebook ของเจนนะคะเจนจะได้ตามล่าเจอ แล้วก็อย่าลืมใช้ #Janemas แล้วก็ JanemakeupGiveaway ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ให้เพื่อนๆเขียนกำกับด้วยว่า อยากจะช้อปปิ้งอะไรดีไหมอยากจะช้อปปิ้งอะไรใน Just Buy หรือว่าที่ไหนก็ได้ อยากจะช้อปปิ้งอะไรให้กับคนพิเศษนะคะ จะซื้อของขวัญสำหรับวันปีใหม่นี้ค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีความสุขกันเลยวันปีใหม่นี้กับการให้ของขวัญนะคะเจนก็มีความสุขมากเลยกับการแจกของขวัญกับเพื่อนๆนะคะ ในเดือนนี้ และก็คิดว่าเดือนหน้าๆเนี่ยเราก็คงจะมีการแจกของ giveaway กันอีกค่ะ และปีนี้เนี่ยจริงๆมันใกล้สิ้นสุดปีใหม่นี้แล้วใช่ไหมคะ ก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆว่า ไปเที่ยวกันใช่ไหมก็ขอให้ทุกคนนะคะ ไปเที่ยวอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ระวังตัวขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ วันนี้เจนต้องขอตัวไปก่อนค่ะ และเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันค่ะ บ๊ายบาย